Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three.
อ่าท่านที่สามครับอ่ายืนก่อน
และรางวัลเหรียญเงินนะคะได้แก่ สีแดงค่ะ
อ่าสีแดงครับตัวแทนครับตัวแทนอ่าตัวแทนตัวแทนนะครับอ่า
และแชมป์นะคะอนุบาลฟุตบอลชายอนุบาลในปีนี้นะคะ
ที่สอง
เหรียญทองได้แก่ สีเขียวค่ะ
อ่ามาเลยครับสีเขียว อ้าวสีเขียวขึ้นท่านกลางเลยครับ อ่าโอ้ขึ้นเองเลยครับโอ้ จัดจีนเอาครับต่อไปก็ขอเชิญคุณจินตนามาเหลี่ยมครับอยู่ไหมครับอันนั้นถ้วยที่เท่าไหร่ครับ เอาที่หนึ่งก็ให้ที่หนึ่งเลยครับ
ถ้วยที่หนึ่งนะครับลำดับอื่นนี้เป็นเกียรติบัตรนะครับ
ที่หนึ่งนะครับ อ่า อ่าเป็นเกียรติบัตรนะครับ
แต่จะส่งมอบอีกครั้งหนึ่ง
อ่า ถ่ายถ่ายรูปตอนมอบนิดหนึ่งตอนรูปมอบอ่าตอนตอนทำมือทำมือมอบใหม่อ่านั่นแหละครับเอาแล้วก็เบาเอ้าชูมือเลยลูกเออตอนนั้นแหละ
เออชูมือเลยเก่ง ค่ะ
โอ้ เหรียญทองแดงครับเชิญครับ
ส่งตัวแทนมาเลยค่ะสีเขียว
อ่าสีเขียวครับ
อ่ะฟุตบอลป หนึ่ง สอง สามค่ะ
ปหนึ่งถึงปสามครับ อ่าปหนึ่งปสามฟุตบอลครับตัวแทนมาหนึ่งคนเลย อ่าที่สามครับที่สามลูกอ่าหนึ่งถึงปสามลูกใครอยู่บ้างในในที่แถว เอาขึ้นมาเลยนักมวยเอกชลิตอ่า
และแชมป์นะคะชนะเลิศในปีนี้นะคะฟุตบอลชายป หนึ่ง ถึงป สาม ได้แก่ สีเหลืองค่ะ
โอ้ มาแล้วครับไม่ธรรมดาคนนี้ อ่า เอา โอ้ โดดมันขึ้นกองยาวเลย เอาก็ขอเชิญคุณคุณ ดียานาอินทสุวรรณครับ ดียานาอินทสุวรรณนะครับอยู่ไหมครับ อยู่อยู่ครับเอาเชิญอ่าครับนี่ก็เราไปดูงานของลูกๆมาแล้วก็อดีตศิษย์เก่านะครับ แขกจากต่างประเทศนะครับ ขอบคุณครับอ้าวเดี๋ยวจับจับหน่อยครับคุณเนี่ยนะอาจับหน่อยอ่าจะได้ถ่ายรูปสวยๆนะครับ ฟุตบอลระดับประถมป สี่ ถึงปหก
ป สี่ห้าหก
ครับ
ค่ะ
ขึ้นมาเลยครับธนากรดินแดง
และรางวัลเหรียญเงินนะคะ ได้ค่ะ
อ่าสีแดงครับ สีแดงเอกชลิต
และสำหรับแชมป์นะคะฟุตบอลชายป
ครับ
สี่ ถึงป หก ในปีนี้ได้แก่
ครับผมสีเหลืองครับ
เหลืองค่ะ
โอ้ รับเองเลยครับกวินนุ่งอาหลีครับ โอ้สุดยอดครับขอเชิญกากูรอครับ ของเราครับกากูรอผู้ปกครองครับมามอบ รางวัลให้กับลูกๆนะครับมอบถ้วยรางวัลกับลูกๆครับอยู่ไหมครับกากูรอ อ่าอยู่ อ่า มอบไปกับลูกหลานครับถ้วยฟุตบอลแชมป์นะครับ
สีเหลืองค่ะ
อ่าสีเหลืองครับสีเหลืองครับเหรียญทองแดงเชิญครับ
และเหรียญเงินค่ะได้แก่ สีเขียวค่ะ
อ่าสีเขียวครับธนกรดินแดงนะครับ
และสำหรับแชมป์ฟุตบอลชายระดับป หนึ่ง ถึงปม หนึ่ง ถึงม สาม ในปีนี้ได้แก่
สี
สีแดงค่ะ
สีแดงครับโอ้ ให้มอมัดรัจวี ขึ้นรับเพราะว่าแกอุบัติเหตุในพื้นที่ด้วยนะครับ เอาคุณขอเชิญคุณนพดลเดิมเนียมครับ นพดลก็ศิษย์เก่าด้วยนะครับอ่า โอเคครับเอาขอบคุณ
สีเขียวค่ะ
อ่าสีเขียวครับทองแดงครับ เอาเชิญครับ
เหรียญเงินนะคะได้แก่สีเหลืองค่ะ
อ่าสีเหลืองครับ
เปตองชายเปตองทีมชายผสมในปีนี้ได้แก่สีแดงค่ะ
อ่าสีแดงครับโอ้โหครับสีแดง มอบัตอัศรีนะครับ อ่าแล้วก็ขอเชิญชุดบานสะพรั่งมารู้ที่เลยครับ อ่าถ่ายรูปครับอ่ายื่นหน้าก่อนยื่นหน้าหน่อยครับยื่นหน้าหน่อยครับอ่า ครับจะได้เห็นเอาขอบคุณ
สีเขียวค่ะ
อ่าสีเขียวครับ
เหรียญเงินนะคะได้แก่ สีเหลืองค่ะ
นาซิฟารักญาติอ่านาซิฟา
และแชมป์เปตองทีมหญิงประถมในปีนี้นะคะได้แก่สีแดงค่ะ
อ่าสีแดงครับสเลลาแล้วก็คนเก่งของเรานะครับขอเชิญคุณมัสอาดเกาะสมันครับนะครับลูกๆอ่าครับแล้วก็ดูดูกล้องนะครับดูกล้องหน่อยอ่าดูกล้องจากช่องบางเบน Channel แล้วก็โรงเรียนนะครับ
BT Channel ครับ
อ่า BT Channel นะครับอ่าขอบคุณนะครับ
ค่ะต่อไปนะคะ
อ่าทองแดงนะครับ
และเหรียญเงินนะคะได้แก่สีแดงค่ะ
สีแดงครับเหรียญเงินครับ
แชมป์ในปีนี้นะคะระดับมัธยมชายเปตองได้แก่ สีเขียวค่ะ
อ่าสีเขียวครับโอ้ บางยาโนไทยครับอ่า ไม่ธรรมดานะครับอ่าถ่ายรูปกันนะครับ อ่านะครับขอบคุณคุณณัฐพงษ์ยายาหมันนะครับ อ่ารินาดาหมากเตี้ยนะครับ
เหรียญเงินนะคะได้แก่สีเขียวค่ะ
อ่าสีเขียวครับ
และแชมป์เปตองทีมหญิงมัธยมในปีนี้ได้แก่สีแดงค่ะ
อ่าสีแดงครับอ้าวรมิดาหวังดีนะครับ สีแดงนะครับแล้วก็ขอเชิญคุณมารุตตรุรักษ์ครับอ่า มารุตตรุรักษ์ มารุตไปไหนแล้วครับ นะครับ ตอนเช้าใส่เสื้อสีน้ำเงินไงตอนเที่ยงใส่เสื้อสีดำเลยไม่รู้ ครับก็เป็นศิษย์เก่านะครับศิษย์เก่าที่น่ารักคนหนึ่งนะครับ
ผู้ปกครอง ถ้าหากว่าไม่ผู้ปกครองไม่อยู่ก็ให้
ผู้ปกครองสีเหลืองมีไหมครับลูกผู้ปกครองสีเหลืองครับสักคนครับ สีเหลืองครับ ถ้ามีผู้ปกครองยิ่งดีครับ
ผู้ปกครองชาย
ผู้ปกครอง
ผู้ปกครองชายนะคะ
ไม่สลับกันรับไม่เป็นไรมา มามามาเลยครับอ่าเจ้าเวเจ้าเว
สีแดงค่ะ
อ่าสีแดงครับอ่าสีแดงครับผู้ปกครองชายครับ มีไหมครับผู้ชาย
เป็นเป็นตัวแทนได้เลยนะคะ
หาตัวแทนก็ได้ครับ
ค่ะ และแชมป์เปตองผู้ปกครองชายในปีนี้ได้แก่ สีเขียวค่ะ
อ่าสีเขียวนะครับโอ้ มาเร็วครับมาเร็วครับอ่า มาเร็วครับปลาตัวสิบเอ็ดเราไม่ยอมให้ใครครับปลาตัวสิบเอ็ด แล้วก็ขอเชิญ มิสสุนิสากบแมงครับมามอบรางวัลให้กับลูกๆหน่อย ลูกๆแล้วเพราะว่าลูกตัวเองก็อยู่มหาลัยแล้ว อ่านี่ก็อดีตนักกีฬาโรงเรียนบ้านปากบาราวอลเลย์บอล แล้วมาเป็นดาวของโรงเรียนบ้านปากบาราในอดีตครับปัจจุบัน
แล้วค่ะ
อ่าสีเขียวครับ
เหรียญเงินได้แก่สีเหลืองค่ะ
สีเหลืองครับ
และแชมป์ผู้ปกครองหญิงในปีนี้ได้แก่ สีแดงค่ะ
สีแดงครับโอ้ครับเชิญครับสีแดง อ่าเนี่ยแชมป์พลิกล็อกเลยเนี่ยแชมป์พลิกล็อก แล้วก็ขอเชิญ อ่ามิสเตอร์สมยศคงคาเพชรครับ กรรมการตัดสินกีฬา อ่าครับอุดหนุนครับเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ น้ำที่แสนอร่อยนะครับไปซื้อได้นะครับ
ต่อไปอนุบาลนะคะ
อ่า อนุบาลครับ สีแดงครับ มาทุกคนลูกสีเหลืองครับ สีเหลือง
และแชมป์ในปีนี้นะคะ โยนบอลลงตะกร้าหญิงระดับอนุบาลได้แก่ สีเขียวค่ะ
อ่าสีเขียวครับ อ่ามาเลยครับลูกอ่า ผมกระเซาะกระเซิงก็ไม่เป็นไร อ้าว เอาเอาสีเขียวใช่ไหม เอาเอิบเอาขึ้นอ่าผ่านครับขอเชิญ มิสเตอร์ไซเดนอุสมา อ่าปาเต้เรานะครับ อ่าเชิญครับ silakan silakan dari Malaysia ลังกาวี อ่าหลังๆมาอยู่บ้านเราครับอยู่ที่เราดังนี่หลังโรงเรียน <laughs> โอ้ครับลูกก้มหน่อยครับลูกก้มหน่อยครับอ่า ครับนั่งก็ได้ลูกอ่าจะได้รูปติดเหมือนเหมือนกันครับ เอาครับ
ป หนึ่ง
อย่าไปให้เขาด้วยลาเลย
ถึงป สามนะคะ เหรียญทองแดงได้แก่ สีเขียวค่ะ
อ่าสีเขียวครับ
เหรียญเงินได้แก่ สีแดงค่ะ
สีแดง
และแชมป์โยนบอลนะคะ ในปีนี้ได้แก่
ครับผม
สีเหลืองค่ะ
สีเหลืองอีกแล้วครับโอ้มิสนีนรับเองเลยเก่งกับมิสนีนคนนี้เก่ง บวชก็ครบนะ ละหมาดก็เก่งครับอ่าดูกล้องลูก ยิ้มกว้างๆครับอักลีมีอ่า อ่าสีแดงครับ
เหรียญเงินได้แก่ สีเหลืองค่ะ
สีเหลืองครับ
และแชมป์วอลเลย์บอลหญิงระดับประถมในปีนี้นะคะได้แก่
ได้แก่
สีเขียวค่ะ
สีเขียวครับโอ้ ปีนี้นาซีฟาได้สักทีครับ ทุกทีนาซีฟานี่ร้องครับไม่ได้แชมป์ปีนี้ได้ครับ ขอเชิญคุณนัชชางสมันครับประธานอสมหมู่สอง บ้านปากบารานะครับและก็เป็นกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้าน โอเคนะครับขอบคุณคุณนัชชากัสมันครับ
ค่ะต่อไปนะคะ
อ้าวฮัสซูน่าครับฮัสซูน่ามาลิดา
ค่ะ เหรียญเงินได้แก่ สีเหลืองค่ะ
สีเหลืองครับ
และ
อ้าวประธานนักเรียน
แชมป์วอลเลย์บอลหญิงมัธยมในปีนี้ได้แก่สีเขียวค่ะ
อ้าว ไม่ธรรมดาครับแก้วสิริปราสาททอง ที่สองก็ นิสรีเต็มเล่งนะครับแล้วก็ขอเชิญคุณวรรณารำไพภักดีครับ กรรมการนะครับได้นะครับอ่า อ่า ทางนี้ด้วยครับ
ค่ะต่อไปผลการแข่งขันวอลเลย์ค่ะ ผู้ปกครองหญิงวอลเลย์บอลนะคะ
ผู้ปกครองผู้หญิงวอลเลย์บอลสักคนครับผู้ปกครอง สีเหลืองครับสีเหลืองครับ เชิญครับ
และแชมป์ในปีนี้นะคะ
ได้แก่
ได้แก่สีเขียวค่ะ
สีเขียวครับ โอ้ ไอ้นี่เล่นจนเป็นลมคนสุดท้ายเลย เจ้าแม่ลากูน่าเรานะครับอ่าแต่ไม่เป็นไรยังแข็งแรงครับคนนี้ก็ดูกระเดี่ยวชัดเจนครับ มอบรางวัลนะครับคนที่มอบก็คือเดี๋ยวขอเชิญผู้ช่วยบาเรนเรามีเกียรติบัตรให้ด้วยนะครับกับสองกับสามนะ ไม่ต้องเสียใจนะครับเดี๋ยวเรามีรางวัลปลอบใจ นะครับ เดี๋ยว มอบต่อเลยคนนักกีฬานะครับ แล้วก็ต่อไปลำดับที่ที่สองครับ ครับ แล้วก็ที่สามครับลำดับที่สามครับ อ่านี่ก็เก็บเอาไว้นะครับอาจจะเอาไปใส่กรอบนะครับ
สีเขียวค่ะ
อ่าสีเขียวครับลำดับสามนะครับ อ่าตัวแทนครับลูกของของผู้ของผู้ปกครองใช่ไหม
ของนักเรียน
เอาของนักเรียนนักเรียนมาเลยครับยาดาวไทยครับขึ้นมาเลยครับ อ่า
และ เหรียญเงินนะคะรวมกีฬาพื้นบ้านได้แก่ สีเหลืองค่ะ
อ่าสีเหลืองครับ
และแชมป์นะคะกีฬาพื้นบ้านในปีนี้ได้แก่
อ่าที่สอง สี
สีแดงค่ะ
แดงครับแดงแดงแดงภาพรวมเออบางการชนกมาเองครับท่ายาง Destination อ่า การชนกนะครับ อ่าโอ้เบื่อนั่งเลย <laughs> เอาขอเชิญปอโชคชัยที่รองพลนะครับมอบรางวัลให้กับลูกๆเอายืนได้ยืนได้ไม่เป็นไรครับยืนได้คือเราเป็นนักกีฬาครับอ่า ไม่เป็นไรก็เราจะเอื้อมไปครับเหมือนฉวยลูกม่วงกันแหละอ่า